สามโอเค
ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับแต่ว่า พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นมาไม่มากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนตรงนี้ก็ได้นะ
พระจันทร์ก็ยังไม่ไปเลยอ่ะแต่ทะเลหมอกสวยมาก
ใครจะมาได้ไม่ใช่อะไรอ่ะ
หนาวมาก
ได้ยินเสียงลมใช่ป่ะ
หนาวมาก
นี่ก็ นี่เป็น
สมาชิกของเราแต่ละคน
สุดๆครับ
นี่ฮะ
ตากล้องกำลังเตรียมกล้องอยู่นะ
ตากล้องระวังร่วงนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งพูดดิ มีตัวประหลาดอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ
ต่อประดา
มืดอยู่นี่ครับ
เจ้าเจ้ามารเกย์ครับ เจ้ามารเกย์
มีพี่พี่แพรอยู่ข้างหลัง บรรยากาศลมรินมากครับ
แต่ว่าคุ้มมากคือแบบมีแต่หมอกอ่ะ ดูพระจันทร์
พระจันทร์ดวงเล็กมาก อันนี้ก็คือเป็นผู้ชมที่มา ชมกับพวกเรานะครับในวันนี้ค่อนข้างจะหนาตามากครับ ตอนนี้ ถ้าเอากล้องสัมผัสกับอากาศได้อุณหภูมิได้ครับก็คงประมาณอยู่ที่กี่องศาเลยตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ วัดอุณหภูมิที่
มือดอนมันมันจะ
ส่องไฟ
หมอกเยอะขนาดนี้
สิบสี่ครับ
สิบสี่องศาครับ
ส่องไฟนะครับส่องไฟเปิดไฟหน่อยเปิดไฟตรงนี้หน่อย
อ่ะนี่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 
นี่ครับ
สิบสี่จุดสามองศาครับ
เปิดไฟหน่อย โอ้ตอนนี้ครับอยู่ไหนครับ
ยังไงเห็นนะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่จุดสามองศาครับ สัมผัสถึงความเย็นได้ครับ
อย่างนี้ต้องร้องเพลงนี้ หมอกจางๆและควัน
อารมณ์ผิวแล้วเกิดครับตอนนี้
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
นี่เขาเรียกว่าอาการหน้ามืดครับมองไม่เห็นหน้าทุกคนเลย นี่ครับ หน้ามืดกันทั้งนั้น
เห็นไหมครับเดี๋ยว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 เปิดสปอตไลท์ก่อนครับเห็นหรือยังครับโอ้ยชัดไหมชัด
ไอ้ เห็นครับ น่ากลัวทุกคนเลยครับ
ทำ
ไม่มีมีแววของอะไรความสวยงามอยู่เลยครับ
ป้าครับป้า
ไม่สวยตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้แหละครับ
อืม ไม่สวยอยู่คนเดียวครับ มาแล้วครับ ป้าของเราจะมาถ่ายรูปครับ โต๊ะของเราเอง ตอนนี้สัมผัสกับอากาศ ลมเย็นมาก กล้องสัมผัสได้ครับได้ยินเสียงลมครับลมแรงมากลมดันหมอกขึ้นมาข้างบนไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นหมอกหรือเปล่าครับ ลมแรงมาก หมอกเริ่มขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มสายก็เริ่มลมแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ทุกคนก็ต่างรอดูทะเลหมอกกันจะได้เห็นกันหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ
ซึ่งผมมาอยู่ที่นี่สี่ปียังไม่เคยเห็นเลยครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า
ครั้งนี้ไม่เห็นคืออีกรอย่างเดียวเลยครับ
ต่อไปจะเป็นการทดลองกล้อง
อันนี้ก็จะมา เริ่มถ่ายภาพกันนะครับเก็บบรรยากาศ เย็นๆกัน เนี่ยตากล้องของเราครับ
ฉันจะโฟกัสนู่นเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนสายๆว่าจะเห็นทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ